สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เพิ่งเลิกงานมานะคะ พามาชม แสงจันทร์ยามเช้าๆนะจ๊ะ 7:30นะคะ ก็ยังมีแสงจันทร์อยู่นะจ๊ะ กับความหนาว-20 องศาจ้านะจ๊ะ หนาวเย็นนะคะ เย็นนี้ก็จะถ่ายเยอะๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวกล้องก็ มันหนาวนะคะ กล้องก็หนาวนะคะ กล้องก็หนาวเป็นนะคะเพื่อนๆอ่ะ ชมแสงจันทร์เสร็จแล้วก็จะพา มาชมนะคะ ถนนหนทางนะคะ ถนนหนทางที่เยนิด มาทำงานนะคะ ที่วันก่อนก็คือเดินไม่ได้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าต้องปีนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ถนนหิมะ ยาวไปเลยนะคะ ก็จะเป็น ถนนคนเดินแต่ว่าหิมะท่วมหัวนะจ๊ะ เยนิดพาเดินกลับบ้านนะคะ นี่คือบ้านเยนิดนะ ทางกลับไปบ้าน ส่วนนี้ก็คือถนนนะคะ ถนนหลักนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ตอนนี้หิมะตกนะคะเพื่อนๆหิมะเริ่มตกนะคะปลอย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 นะคะ นี่คือเส้นทางอีก ถนนนะคะ ฟ้าสางนะคะเพื่อนๆ 7:30นะคะ ฟ้าเริ่มสางแล้ว พาเดินกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ มาชมการใช้ชีวิต ในเมืองหนาว ในเมืองหิมะนะคะ รถมาเราก็ต้อง เดินไปทางอื่นนะคะ เห็นไหมคะ หิมะไม่มีที่กองเขาจะเอารถ แทรกเตอร์นะคะ มาตักออกนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศเลิกงานตอนเช้าๆ 7:30 อันนี้คือสนามฟุตบอล เห็น หิมะกำลังโปรยปลายลงมานะคะเพื่อนๆ